สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุ้ยขยะครับในวันนี้เป็นไม้ไอติมนะครับผมเป็นไม้ไอติมของที่เราคุ้นเคยกันนะครับผม ของที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยครับเป็นไม้ไอติม นำมาใช้ประโยชน์กันครับวันนี้จะนำมาทำเป็นชั้นวางของครับชั้นวางของเก๋ไก๋ใส่ของกระจุกกระจิกกันนะครับผม เนี่ยครับทีนี้เราก็ นำตัวไม้ไอติมครับมาทำเป็นกรอบ ชั้นวางก่อนนะครับผม นี่ครับติดด้วยกาวร้อนนะครับผมติดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับทำกรอบชั้นวางนะครับผม นี่ครับใช้กาวร้อนด้วยความระมัดระวังนะครับผมเนี่ยครับ หยอดกาวลงไปแล้วก็ค่อยปรับแต่งกันนะครับผมอย่าปรับแต่งนานนะครับมัน แห้งไวแล้วก็ทีนี้ติดแล้วติดเลยนะครับผมเนี่ยครับ ค่อยๆขยับมาก็ได้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับผม ทีนี้ก็นำตัวไม้มาทำเป็น ซี่ระแนงชั้นนะครับเพื่อทำเป็นพื้นของชั้นวางนะครับผมเนี่ยครับ เป็นช่องไฟสักหน่อยนึงนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ ติดไปนะครับผม นี่ครับติด เว้นระยะสักหน่อยนึงติดจนเต็มแผงนะครับผมเนี่ยเป็นพื้นชั้นล่างของชั้นนะครับผม นี่ครับจากวัสดุเหลือใช้ใกล้ตัวกันนะครับผมเด็กๆนำไปทำกันนะครับผม นี่ครับ แปะลงไป นี่ครับ เราจะได้เป็นแผงของ ชั้นวาง นะครับ กาวร้อนนี่คือติดแน่นเลย ดึงออกก็คือเสียหายนะครับค่อยๆขยับเอานะครับผม นี่ครับทีนี้เราเสร็จแล้วเราก็จะมาทำกรอบด้านข้างนะครับ ประกอบด้วยไม้สามชิ้นนะครับผม ติดกันเป็นแพรนะครับนี่ครับติดกัน นี่ครับหยอดให้กาวซึมผ่านนะครับผมเนี่ยครับ จัดให้เรียบร้อยแล้วก็หยอดให้กาวซึมผ่าน นี่ครับ ให้กาวซึมผ่าน นี่ครับเราจะได้สี่แผงเพื่อทำเป็นแผงข้างของชั้นวางของนะครับผม นี่ครับ อันนี้ตัวพื้นล่างแล้วก็ประกอบด้วย นี่ครับนำมาติดกันเลยนะครับผมติดรอบตัวของตัว ฐานนะครับผม นี่ครับ แล้วก็นำตัวนี้ครับ ติดรอบกาวตัวฐาน แล้วก็นำ นี่ครับกาวร้อน หยอดตามแนวเลยนะครับผม น้ำกาวจะไหลไปตลอดแนว นี่ครับ ได้หนึ่งข้าง นี่ครับทำไว้ใช้งานกันนะครับผมนี่ครับได้หนึ่งข้างแล้ว นี่ข้างที่สอง นี่ครับให้เนื้อกาวซึมผ่านนะครับผม กดไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ นี่ส่วนด้านข้าง ด้านข้างก็นำมาติดกันเลย นี่ครับแล้วก็จับหยอดกาว นี่ครับให้กาวซึมผ่านตลอดแนวนะครับผม พอเสร็จแล้วเช็คดูก็ขยับดูนะครับผมถ้าเกิด ยังสายได้อยู่เราก็เติมเนื้อกาวไปหน่อยหนึ่ง นี่ครับ สีข้างเรียบร้อย นี่ครับเราจะได้เป็นกรอบแล้วนะครับผมทีนี้จะทำตัว รับชั้นวางนะครับผม นี่ครับเราใช้ไม้สองชิ้นนะครับประกบกัน สองชิ้นสองชุดนะครับเพื่อทำเป็นกากบาทนะครับผมทำเป็นขารับชั้นวาง เนี่ยครับเติมกาวไปนะครับผมกากบาทให้เท่ากันนะครับผมทำเป็นกากบาทนะครับผม นี่ครับทำทั้งหมด สี่ชิ้นนะครับสี่ชิ้นเราจะได้ทั้งหมดสอง ได้ทั้งหมดสามชั้นวางนะครับผม เนี่ยครับ ทีนี้เราก็นำ ตัวกาวมาติดชั้นวางนะครับผม ติดชั้นที่หนึ่งนะครับเพื่อจะ ติดชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองขึ้นไป นะครับจัดดูดีๆนะครับผมเว้นระยะเท่ากันนะครับผมให้เอียงเท่ากัน แล้วก็เติมกาวลงไปนะครับผม เติมกาวร้อนให้ทั่วนะครับผมพอแน่นแล้วก็ค่อยปล่อยกดเขาสักนิดหนึ่งนะครับผมเนี่ยครับ ใช้กาวด้วยความระมัดระวังนะครับผมเนี่ยครับ นั่นดีก็ปล่อยครับผม นี่แล้วทีนี้ก็นำตัวชั้นสองนะครับผมอีกถาดหนึ่งนะครับผมเราทำทั้งหมดสามถาดนะครับผม นี่ครับ ติดหยอดด้วยกาว จัดแต่งให้ตรงนะครับผมเนี่ยครับ นี่หยอดไป นี่ครับ จัดให้ได้ก่อนนะครับผม เนี่ยจัดให้ได้ก่อนแล้วก็ค่อยหยอดกาว นี่ครับหยอดให้กาวซึมผ่านนะครับผมให้กาวซึมทั่วนะครับผม เนี่ยครับได้สองชั้นแล้ว ทีนี้ก็ติดอีกข้างหนึ่งนะครับผม นี่ครับ หยอดให้กาวซึมผ่าน เราก็จะต่อไป นี่ครับ แล้วก็ทีนี้ก็ชั้นสอง จับหยอดกาวนะครับผม ค่อยๆดัดค่อยๆแต่งไปนะครับผมเนี่ยครับมันจะได้ของมันเองนะครับผมเนี่ยครับ ลงล็อกเลยเนี่ยครับสองชั้นแล้วทีนี้เราก็มาใส่ชั้นที่สามครับผม กากบาทมาติดอีกชั้นหนึ่งเพื่อจะใส่แผ่นชั้นที่สาม เก็บของสะดวกสบายนะครับผมไปใช้งาน เนี่ยครับ ชั้นที่สาม มีไม้ไอติมก็จับมาทำกันนะครับผมเนี่ยครับอย่าทิ้งกันไปนะครับผม มันเป็นวัสดุย่อยสลายได้ก็จริงครับ แต่มัน ก็นำกลับมาใช้ดีกว่าครับผมเนี่ยไว้ใช้งานวางบนโต๊ะทำงานโต๊ะเครื่องเขียน ใส่เครื่องเขียนนะครับ ใส่อุปกรณ์ต่างๆ สะดวกต่อการจัดเก็บครับ ทีนี้เราก็มาทำขารองข้างล่างนะครับผม ตัดไม้เป็นตัว L นะครับผมเนี่ยครับผม เนี่ยครับ ตัดเป็นตัว L ตัดติดเป็นตัว L เนี่ยครับ แล้วก็มานำมาติดกาวนะครับผม จะได้ขารองของชั้นครับผม สี่ขาเนี่ยครับ เอากาวใส่เลยครับ น้ำกาวก็จะวิ่งไปเนี่ยครับ ใส่สี่ชิ้นครับผมเนี่ยครับ ใส่ขารองแล้วเรียบร้อย เนี่ยครับ จัดวางให้ได้แล้วก็ทีนี้ก็ใส่กาวไปเลย นะครับ สนุกนะครับผมทำจากวัสดุเหลือใช้เก็บมาทำกันนะครับผมเนี่ยครับ ไม้ไอติม เดี๋ยวนี้ก็มีขายเป็นแพ็คแล้วนะครับผมเพื่อเอามาทำไอศครีมงานประดิษฐ์อะไรต่างๆนะครับผมมีสองขนาดมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีให้เลือกกันนะครับผม มีทั้งแบบมันมีคุณสองสามคุณภาพนะครับ ที่ผมดูดูเลือกแบบที่ดีมันก็ใช้ได้ง่ายหน่อยเดี๋ยวโอเคเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับผมเรียบร้อยแล้วครับ ชั้นวางนะครับผม ใส่เครื่องเขียนใส่ของกระจุกกระจิกกันครับ เก๋ไก๋บนโต๊ะทำงานครับ โอเคครับ สวัสดีครับครับผม